มตี
化け狐の加護。
An enemy has been defeated.
金狐、姿を現せ。
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
เกือบ แตก
仙人の境地、金魚。
An ally has been defeated.
両雲。
An enemy has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
金狐、姿を現せ。
สวัสดีพี่โอ๊ตชะนีนะคะอุ้ย
Dragon and Slayer have appeared.
You have defeated an enemy.
เอ้ยอย่าพึ่งดิ
化け
You have been defeated.
守る。
Dragon has been defeated.
仙人の境地。それ。
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อืมติดคอต่อด้วย
両雲。
An ally has been defeated.
それ。
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
อุ้ย
An ally has been defeated.
เดี๋ยว
Enemy double kill.
หลงเลนโทษที
この地、我が守る。
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
それ。
You have been defeated. Enemy.
ขาดแบบไม่มีชิ้นดีอ่ะขาดแบบป้าม่านมันก็ตกลงมาใช่ไหมมันขาดครึ่งอย่างนี้เลยอ่ะ มันมันขาดครึ่งอย่างนี้เลยหายไปครึ่งหนึ่งอ่ะลมแบบฟี่ฟี่เข้าอย่างเงี้ยแล้วมันเก่งนะบ้านหัวกล้องวงจรปิดแบบเยอะมากทั้งข้างนอกบ้านทั้งในบ้านไม่เห็นเลยไม่เห็นตัวแบบสุดยอดทำได้ไงสุดแจ๋วอ่ะหลบมุมกล้องอ่ะสุดแจ๋วจริง เออไม่ถ้าทำทำไมต้องปีนออกใช่ไหมเนี่ยเมื่อไม่มีคนอยู่บ้านเพราะว่ามันมีกล้องวงจรปิดเต็มเลยไง ใครเอากล้องวงจรปิดติดบนหลังคา
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เป็นหนุ่มแล้วต้องทำใจ โอ้โหร้ายกาจจริงๆหนูไม่เคยทำนะหนูไม่เคยปีนปีนหน้าต่างออกนะ
殻は炎、なりにし者よ。
บ้านหนูมาก่อนอะ แบบเป็น เขาเรียกอะไรเป็นเป็นเป็นเหล็กกั้นอะมันปีนออกไม่ได้
両雲。ここに残ったのは、ある約束を果たすためだ。
First blood!
金狐よ、姿を現せ。
พาสาว ไม่ ไม่น่ากล้าไม่ไม่น่ากล้าโอ้มันคงไม่พาสาวปีนขึ้นมาแน่ๆอ่ะโอ้เป็นหนูหนูเป็นสาวหนูก็เลิกอ่ะ พาปีนแบบหลังคาบ้านขึ้นมา เขินเลย
万物の声を聞こう。仙人の境地。
เหมือนยิงไม่เข้าอ่ะเดี๋ยวดีมันยังไม่ได้ซื้อของไง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An ally has been defeated.
両雲。
An enemy has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
金狐よ、姿を現せ。
สวัสดีพี่โอ๊ตชนีนะคะพี่
Dragon and Slayer have appeared.
You have defeated an enemy.
เอ้ยอย่าพึ่งดิ
You have been defeated.
Slayer has been defeated.
แต่ขนมเนี้ยติดฟันดีมากเลยนะ
ถอย
มันแห้งอ่ะ แต่มันอร่อย
神託を受け、皆を守る。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ค่อนข้างจะ เหนียว
この地は我が守る。
Dragon has been defeated.
仙人の境地。
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อืมติดคอต่อด้วย
両雲。
An ally has been Defeated.
それ。
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
อุ้ย
An ally has been defeated.
เดี๋ยว
Enemy double kill.
ここに残ったのは、ある約束を果たすためだ。
วีล่า เดี๋ยวเหอะ
Very good.
殻は炎となりにし者を。両
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
峰のもみじ、
กินผลไม้อบแห้งไหม
立ちつもる。
ผลไม้อบแห้งกินนะ อร่อยดี
仙人の境地。
You have been defeated. An enemy has been defeated.
ไม่ได้ตกใจเลย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
อย่าเล่นไป อย่าเล่นเกมไปกินข้าวไป เพราะว่าเดี๋ยวมันติดคอมันตกใจ เชียร์ทีมไหนน้องบิวอันไหน
Enemy has been defeated.
ทีมตัวเอง
皆を守る。
สวัสดีค่ะ
Your team has destroyed a tower.
เพิ่งจะทัน ไลฟ์สวัสดีค่ะพี่ปามิน หลงเลนโทษที
この地を我が守る。
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
それ。
You have been defeated. Enemy double kill. Ultimate. Double kill.
โจมตี
เทรนทีมเราเดือดอยู่นะ ตอนนี้นิ่งไปแล้ว
An enemy has been defeated.
อุ้ยชื่อคุณคุณอะบิ๊กบอสเหมือนเคยมาเล่นกับเราเมื่อ
皆を守る。
ตั้งแต่นานแล้วอะจำชื่อได้แต่ใช่ป่ะแบบแก้มโตกับเอิญพี่โยทีหน่อยดีค่ะ ขอบคุณที่แชร์ stream ครับ
万物の声を聞こう。
อยู่กับโรมดีกว่า
両雲。
Dragon has been defeated.
汚れを
ป้อมเลน Dark ของเรา
พี่สวัสดีค่ะ
神の力を解放する。
ถูกโจมตี
โทรมา จุ๊
Your tower has been destroyed.
จุ๊
殻は炎、
Slayer has been defeated.
なりにし者。
Bloodbath. Ultimate.
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
An enemy has been defeated.
ชีวิตแม่เลิกเดินติดหิน
Double kill.
金狐、姿を現せ。両雲。兄の
Your team has destroyed a tower.
化け狐の加護。
Ultimate.
ฉันจะไปเลนกลาง
万物の声を聞こう。金病の矢。ここに残ったの。
Dominating. Your team has destroyed a tower.
ある約束を果たす。
Shut down. Onslaught. Your team has destroyed a tower.
Dragon and Slayer have evolved.
Shut down.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
殻は炎、なりにし者。
บ้านไม่กลับ
両雲。金病の矢。
Dark Slayer has been defeated.
逃 げ汚れを神の力を解放する。仙人の境地。
An enemy has been defeated.
金狐、姿を現せ。
อึบอึบอึบ
Legendary!
อ้ายมันอยู่ตรงนี้
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
You have been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill.
ไอ้บอลเลนเนียนน่ะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้โห เมดแล้วก็เดือนอยู่นะ ไปค่ะโจ๊กเกอร์ solo queue พี่ทองทองจานสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่กด subscribe ค่ะ ขอบคุณครับ ทำงาน
ถอยก่อน
ขอบคุณค่ะ แก้มตูมว่าไง
神託を受け、
กก
皆
Shut
ใช่ไหม
を守る。
down!
กก เป็นหนอมือไม่มาเหรอ ไม่มัน
この地は
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
我が守る。化け狐の加護。
An enemy has been defeated.
金狐よ、姿を現せ。
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
เกือบ แตก
仙人の境地、金魚の矢。両雲。万物の声を聞こう。仙人の境地。ここに残ったのは、ある約束を果たすため。
Holy Dragon has been defeated.
神の力を解放する。
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Double kill. Triple kill.
สุดยอดสุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย
Victory.
สวัสดีพี่กิตครับสวัสดีครับ ทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ ได้ไหม <laughs> ได้ดาว เล่นตั้งนานขึ้นมาหนึ่งดาว คนหน้ามักใจร้าย คนหน้ามักใจร้ายเป็นยังไง กินขนมแล้วมีพลัง ทรงพลังเลย เรามีกิจกรรมในกลุ่มนะครับ กิจกรรม ลงรูปก่อนใคร